สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะมา อ่า ทำพริกแกงหมูนะคะ ผักสำเร็จนะคะ ก็จะทำเป็นแบบว่าเป็นผัดแล้วก็เป็นน้ำขลุกขลิกนะคะ ก็ผักสำเร็จจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็จะมี อ่า ถั่วฝักยาวนะคะ แครอทนะคะ แล้วก็ถั่วลันเตานะคะ แล้วก็มีข้าวโพดอ่อนด้วยนะคะ แต่เป็นข้าวโพด อ่า เม็ดข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็จะมี เอ่อ เป็นหัวหอมนะคะ อันนี้ผักโรยเนาะ แล้วก็หมู หมูนะคะ เราหั่นแล้ว แล้วก็มีพริกแกงนะคะ เราจะทำคล้ายๆแกงนะคะ แต่เป็นเหมือนเป็นผัด ผัดกับแกงรวมกันเนาะ เป็นแบบว่าน้ำขลุกขลิกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงเลยนะ ผัดพริกแกงเลย ส่วนเครื่องปรุงจะเป็นเครื่องปรุงคล้ายผัดเผ็ดนะคะ คล้ายผัดพริกแกงนะคะ ก็คือจะใส่ชุดที่เป็นการผัดหมดเลยนะคะ
මගේ
พริกแกงประมาณหนึ่งช้อนพูนนะคะ
පුදුම ඉස්සරහට වගේ ඉස්සරහ වගේ යනවා කියලා
ผัดพริกแกงให้หอมก่อนเนาะ พริกแกงหอมๆ
වෙනස. වෙනස කියලා නේද?
ผัดพริกแกงหอมเลย
හැමදාම ඉන්නවද?
ให้แตกมันนะคะ
නෑ ඉස්සර එහෙම නෑ හැබැයි මේ ගෙදර නිවාඩු නිසා උයන්නේ. දවස් ආ වෙන වැඩකුත් නෑ.
หอมมากเลยนะคะ พริกแกงตอนนี้เนาะ
විතර දැන් දවසට එක වේල උයන්නේ.
เดี๋ยวเราจะ เติมกะทินะคะเราจะใช้กะทิด้วยนะเป็น
පැයක උයන එක පොඩ්ඩක් තව එකක් මොනවා හරි හදලා දවස් මිනිහට හරියන්නේ නෑ.
แบบผัดเผ็ดมีกะทิด้วยนะคะ
පිස්සුද මම නම් අර අර දවස් හිටියා මං එකම එකම තුනක් තිබ්බේ ඒ තුන මං දවස් පහක්
โอเค
දැන් ඉස්සර නම් මේ දවස්
นี่สีจะสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาหมูไปผัดเลยนะ วันนี้จะทำเป็นแบบน้ำขลุกขลิกนะคะ
දවස් ආ අර එහෙම කන්නේ නෑ.
นี่สีสวยอย่างสวยเลยนะ ผัดนะคะ ผัดเป็นแบบแนว เป็นแกงเป็นผัดนะคะ รวมกันน้ำขลุกขลิกนะคะ ราดข้าวข้นๆนะคะ ราดกับข้าวสวยข้นๆนะคะ สวัสดีคุณย่านะคะ สวัสดีคุณย่านะคะ สวัสดีคุณย่าน้องคุณนะคะ
แก้เผ็ด
นี่ เอาหมูไปผัดแล้วนะคะ
මම බලන්න බලනවා.
เราเพิ่มไฟนิดนึง
මම ඒ කියන්නේ නෑ මම ගෙදර වෙලා මම
โอเค สีจะสวยมากนะคะ ตอนนี้สีสวยมากเลยนะคะ
නැති අය
แกงอะไรคะน้องดา เป็นแกงกับผัดรวมกันค่ะ เป็นแบบว่าสไตล์น้ำขลุกขลิกค่ะ เราอยากได้แบบ แบบแนวว่าราดข้าวนะคะ ราดข้าวข้นๆนะคะ นี่เราผัดหมู ผัดหมูมาหอมๆแล้วนะคะ เราจะเติมกะทิ เติมกะทิเพิ่มนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ คุณสมานนะคะ คุณสมานชื่นอารมณ์สวัสดีนะคะ เติมกะทิเพิ่มนะคะ กะทิแบบว่าหัวกะทิข้นมากเลยนะ ทำคล้ายๆพะแนงนะคะ แต่เป็นพริกแกงเผ็ด แล้วก็ผักที่ดาใช้จะเป็น จะเป็นผัดผักสำเร็จนะคะ ผัดสำเร็จรูปที่นี่เลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักเลยนะคะ เมนูนี้จะไวจะง่ายมากเลยนะคะ คล้ายๆผัดพริกแกงบ้านเรานะคะ แต่ แต่ความคือใส่กะทิด้วยนะคะ ความ นี่ผักสำเร็จมีอยู่แล้วนะคะ ใส่เลยนะ อุ้ย มีหมูเหลืออยู่ เราต้องเอาหมูใส่ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ หมูมันติดค้างอยู่นะคะ หมูติดค้างอยู่ เดี๋ยวเอาสองชิ้นนี้ผัด อีกสักนิดนึง ให้สองชิ้นนี้สุกนิดนึงก่อนนะคะ
ඔව් පෙනෙනවා පෙනෙනවා.
เดี๋ยวหมูจะไม่สุก โอเค แป๊บนึงนะคะ ก็จะสุก สุกง่าย สุกไวอยู่นะ ขอบคุณคุณย่ามากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ ซูมขึ้น ซูมขึ้นอีกนิดนึงนะคะ โอเค ตอนนี้แตกมันสวยมากนะคะ สีสวยมาก โอเค เราจะใส่ผักที่เหลือนะคะ ใส่ผักที่เหลือหมดเลยนะคะ ผักจะสุกไวมากเลยนะ
පුළුවන් වේද?
ඒ හැම හිතන්න හොඳ නෑ.
ආයෙ ළඟ නම් දැන් ලංකාවට යන්න.
දැන් හරියට
เสร็จแล้วเราจะปรุงนะคะ
මුදවන්න තියෙන නේද? වෙනස් දෙයක්
හරි වෙලාවට.
මගේ හරයන්නේ.
เราจะปรุงเลยนะ
Hello,
ก็เป็นสูตรผัดนะคะ
sorry.
ก็จะเป็น
මට නම්
ซอสหอยนางรมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ඔය
สูตรผัดนะคะ ใส่เป็นเครื่องปรุงผัดเลยนะคะ ซีอิ๊วขาวนิดนึงเหยาะๆนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เพราะว่าเราไม่ได้เป็นแกงนะคะ น้ำปลาเหยาะๆ เพราะว่าเราใส่อะไรนะ
ආ
ใส่ซอสหอยนางรมไปเยอะแล้วนะคะ ซอสปรุงรสเหยาะๆนะคะ แล้วก็สีสันน่าทานนะคะ คุณย่าบอก ผงปรุงรสปลายช้อนนะคะ ผงปรุงรสปลายช้อน อ่า อันนี้มันจะออกหวานนะคะ เหมือนเราผัดพริกแกงนะ จะออกหวานนิดนึง ใส่น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วผัดเลย มันจะได้ประมาณว่าเราราดกับข้าวนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเติมเติมหางกะทิเพิ่มนะคะ ให้แบบว่าขลุกขลิกนิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเอาหางกะทิมาเติม ใส่น้ำนิดนึงนะคะ ใส่หางกะทิโอเค เติมเลยนะคะ อย่าเติมเยอะนะคะ ไม่เติมเยอะนะ มันจะได้แบบว่าเป็นขลุกขลิก นี่ได้อย่างนี้เลยนี่นะคะ นี่เลยนะ คล้ายๆพะแนงนะคะ แต่เป็นแกะแต่เป็นพริกแกงเผ็ด แล้วมันจะสวยราดกับข้าวอร่อยเลย อย่างนี้เลยนะคะ นี่ เราก็จะชิมรสชาตินะคะ ผักนี่สุกง่ายนะคะ เราไม่ต้องเราไม่ต้องกังวลเรื่องผักนะ เพราะว่าเป็นผักสำเร็จ เราจะชิมรสชาติก่อน ชิมรสชาติก่อนนะคะ เราลดไฟลงนิดนึง โอเค อืม ไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ ปริมาณเมื่อกี้เป๊ะเลยนะคะ ไม่ต้องเติม ไม่ต้องเติมอะไร เพราะว่าซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนนี่จะออกเค็มให้เราแล้วนะคะ แต่ว่าเขาจะได้ความเข้มข้นแล้วก็หางกะทิเติมนิดเดียวนะคะ จริงๆมีกะทิอันนี้อีกนะ เอาใส่ให้มันมันขึ้น กะทิติด <laughs> ติดตรงนี้หน่อย นี่ ติดในขวด ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วอย่างนี้เลย เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปเคลียร์จานนะคะ แล้วก็เสร็จเลยนะคะ แต่เราจะตั้ง ตั้งไว้นี่นิดนึงนะคะ เผื่อ เผื่อหมูกะ กะหอมนะคะ ให้เขาสุกเพิ่มนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีหมูที่ดาวใส่ ใส่ตอนท้ายด้วยเนาะ นี่นะคะ เราตั้งไว้นี่เนาะ เรายังไม่ปิดแก๊ส แต่ว่าเสร็จแล้วนะคะ ไว้เคลียร์จานมาตักเสิร์ฟก็เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่อันนี้ไปก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเคลียร์จานไม่ได้ ใส่ผักโรยไปก่อนนะคะ ผักโรยเนาะ นี่ โอเค เสร็จแล้ว เคลียร์จานแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สเลย ตักใส่จานเสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวตักใส่จานให้ดูก็เสร็จเรียบร้อยอร่อยเลยนะคะ อร่อยเกือบเหาะนะคะ แต่ไม่เหาะนะ เหาะไม่ได้นะคะ ไม่มีปีก <laughs> ขำๆ อร่อยเหาะนะ ใครชอบพูดอร่อยเหาะ
ඒ ඒක ඉවක් තියෙනවා.
ඈ?
ඒකේ අපිත් ඉන්නවා.
อร่อยอร่อยคุณย่าบอกนะคะ แป๊บหนึ่งนะ ตักเลยนะคะ ตักใส่จาน
ඔව් අර අර පැත්තට තියලා තියෙන්නේ.
เลย
ආ නෑ යාගේ පැත්තට තියෙන්නේ.
ඔව් ඔව්. මං හිතන්නේ එයා මූණත් පෙන්නන්නේ නැහැ.
ඇද්ද?
එයාගේ පෙන්නන්නේ නැහැ.
ඒ YouTube channel එක පෙන්නන්න.
จริงๆจะตั้งชื่อว่าเมนูคนขี้เกียจน่ะ แต่ว่ากลัวแบบว่ามันแรงไป <laughs> ทำไมถึงบอกว่าคนขี้เกียจ เพราะว่าไม่ต้องหั่นผักนะคะ ใช้ผักสำเร็จ นี่เลยนะคะ เราเอาพริกมาโรยหน้าสิ นี่ นี่นะคะ ตักใส่จาน อร่อยเลย เอาน้ำใส่ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่นะคะ หนึ่งเสิร์ฟนะคะ หนึ่งท่าน หนึ่งเสิร์ฟ หรือว่าจะทานกับข้าวนะคะ ก็ได้สองท่านอยู่นะ นะคะ ราดข้าวไปเลยนะคะ แบบนี้เลยข้นๆอร่อยเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามานะคะ รับชมเนาะ ขอบคุณคุณย่านะคะ เดี๋ยวนะ ให้ดูตรงนี้ ขอบคุณคุณย่าน้องคุณนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีท่านไหนมาอีกไหม ดาไม่ได้ทักทายหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมก็จะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เอ่อ ย่าทำอะไรทานคะวันนี้ มีเมนูอะไรเอ่ย ย่ากลับมาหรือยังไปเที่ยวอยู่ใช่ไหม <laughs> กลับมาหรือยังเอ่ย แกงยอดมะพร้าวค่ะ ว้าว อร่อยแน่ๆ แกงยอดมะพร้าว ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เมนูนะคะ ผัด ผัด อ้าว ไม่ใช่ พริกแกงหมูผักรวมนะคะ พริกแกงหมูสูตรนี้จะใส่กะทิด้วยนะคะ คล้ายๆแกงพะแนงนะคะ แต่ว่าเราใช้กะทิด้วยนะคะ ให้น้ำขลุกขลิกราดข้าวอร่อยนะคะ เครื่องปรุงก็เป็นเครื่องปรุงของเมนูผัดเลยนะคะ กลุ่มผัดหมดเลยนะคะ ราดข้าวสวยร้อนๆอร่อยๆเลยนะคะ รสชาติอร่อยจริงๆนะ บ๊ายบาย สวัสดีทุกท่านขอให้เป็นวันที่ดีๆนะคะ Hello Big Kiss Missus Kenya, how are you? Happy New Year, Merry Christmas and Happy New Year. I gonna end my live stream. ฉันได้กลิ่นนะเยอะ <laughs> You smell the food. Bring to bring to อะไรนะ I can't remember your city. <laughs> But I know just America, right? Okay. Bye bye. See you again next time. Thanks for coming. Bye bye.
කියන්න.
Happy New Year.